ข่าวลือ iPhone 14 เตรียมยกเครื่องใหม่หน้าจอครั้งใหญ่ โดยใช้ Auto Focus ถ่ายเซลฟี่ให้คมชัดมากขึ้นกว่าเดิมด้วย POCO F4 5G เผยดีไซน์ชัดก่อนเปิดตัวยืนยันมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 870 5G และให้แรมมาสูงที่ 12 กิก ROM 256 กิก จุใจและบอดี้กันน้ำเสียด้วยครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน มีเบาะแสกันมาแบบรายเดือนเลยสำหรับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนซีรีส์ที่ทุกท่านเนี่ยรอคอยนะครับ อย่าง iPhone 14 จากข่าวลือในครั้งก่อนนะครับ ว่าโดยว่า iPhone นั้นเตรียมที่จะมีการเปลี่ยนกล้องหน้าใหม่จาก LG นะครับ ซึ่งมีราคาที่แพงกว่าเดิมถึง 3 เท่า ตอนนี้เนี่ยก็มีข่าวลือที่ดูเหมือนว่ามีเค้าความเป็นจริงอยู่บ้าง หลังจากที่นักวิเคราะห์ชื่อดังที่วิเคราะห์ฝั่ง Apple บ่อยๆเนี่ยได้ออกมาปล่อยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกล้องหน้าบน iPhone 14 นี้ว่าจะมีการปรับปรุงภาพครั้งใหญ่ให้เกิดขึ้นนะครับ จากรายงานนักวิเคราะห์ชื่อดังเนี่ยมีการคาดการณ์ว่า iPhone 14 นั้นจะมาพร้อมกับระบบ Auto Focus แทนที่จะเป็นหน้าเดิมนะครับที่ใช้ระบบ Fix Focus ที่ช่วยให้เพิ่มประสิทธิภาพในการถ่ายแม่นยำมากยิ่งขึ้นในหลาย ๆ ระยะ และที่มากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือ iPhone รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับจะมีการอัปเกรดในเรื่องของการสร้างนะครับเป็นแบบชิ้นเลนส์ถึง 6 ชิ้น และจะช่วยในเรื่องของการลดแสงสะท้อนนะครับให้น้อยลง อาจจะมาพร้อมกับรูรับแสง f 1.9 ที่มีขนาดใหญ่ ส่วน iPhone 13 นะครับจะมีการช่วยในเรื่องของการปรับแสงภาพนะครับคมชัดกว่ารุ่นก่อนหน้านี้อีกด้วย หากเป็นไปตามการคาดการณ์นะครับเชื่อว่า iPhone 14 นั้นอาจจะมีการเปิดตัวในช่วงเดือนกันยายนนี้ และอาจจะมีการเปิดตัวถึง 4 รุ่นด้วยกัน ได้แก่ iPhone 14 iPhone 14 Max iPhone 14 Pro iPhone 14 Pro Max ครับ โดยในรุ่นของ Pro เนี่ยคาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับกล้องหน้าที่เป็นการเจาะรูแทนที่จะเป็นรอยบากนะครับ ทั้งนี้เนี่ยหากมีเบาะแสที่มีความน่าสนใจเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ iPhone อีกครั้งหนึ่งเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ
Poco F4 GT.
เรียกได้ว่ามีข้อมูลต่างๆหลุดออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือ POCO F4 5G ว่าที่มือถือรุ่นท็อปนะครับจากค่าย POCO ที่ล่าสุดมีการปล่อยทีเซอร์จุดเด่นของสมาร์ทโฟนอย่างต่อเนื่อง รวมถึงดีไซน์ของตัวเครื่องแบบชัดเจนด้วยว่ารูปร่างหน้าตาเขาจะเป็นยังไง POCO F4 5G ยืนยันนะครับจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 870 5G ให้ RAM LPDDR5 12 GB ROM UFS 3.1 นะครับ 256 GB บนโฉมใหม่หมดจดนะครับที่เรียกว่า Staking Rail Design นะครับพร้อมกับรองรับคุณสมบัติป้องกันน้ำกันฝุ่น IP53 ด้วย นอกจากนี้นะครับ หนึ่งใน tipster ชื่อดังเนี่ยได้มีการปล่อยภาพของตัวเครื่องจริงของตัว POCO F4 5G ออกมาให้เห็นกันแบบชัดเจนด้วยเช่นเดียวกันครับ POCO F4 5G เตรียมเปิดตัวเป็นทางการนะครับในเร็วๆนี้หากมีข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของการอัปเดตราคาต่างๆเนี่ยเดี๋ยวไว้มาพูดกันอีกครั้งหนึ่งในส่วนนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย